มาใน Evade หลังจากที่ผมนั้นไม่ได้ มากลับมาเล่น Evade หลังจาก10ชาติที่ตัวเองไม่เคยเล่น ไอ้หมอนี่เขากลับมาขายแล้วเหรอ ไอ้หมอตอนนี้มันครบรอบ2 ปี Evade แล้วเล่นกันเดี๋ยวมันผมเห็นเอ็กกี้เมชี่นั่นนะ กูไม่อยู่อะแถวนี้แม่งเถื่อน รีบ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 โหลดกูเห็นแล้ว แวบแวบ ละเรียบร้อย เอ็กกี้เมชี่ยังไงก็ไม่มีใครรอด คือถ้าคุณจะรอดจากเอ็กกี้เมชี่นะคุณต้อง decoy มา นี่คุณก็ต้องลุม spam summon เนี่ย แล้วคุณก็ห้ามอยู่ใกล้มันด้วยเพราะแม่มันจะพุ่งเข้ามาแดกคุณเนี่ยเพราะมันมีเวลา ไม่ได้ไหมหรอเล่นหน่อยดิ โอ้ แค่ผมอยากไปโปรเซิร์ฟเวอร์นะ แต่เลยคือฝีมือตัวง่ายเนี่ยตกหนักประเด็น คือตอนนี้ผมใช้เฮอร์เมกอยู่ประเด็น เฮอร์เมกหรือสติวะ เฮอร์เมก ผมก็อยู่เล่น Evade มาเดือนกว่าแล้วเนี่ยพอนั้น แม่งเล่นแม่งยิ่งเล่นแล้วยิ่งฝีมือตกเพอ ประเด็น แล้วคือผมแบบจะบ้าตาย คือแบบ แม่งตัวยิ่งเล่นยิ่งแบบฝีมือตกคือแบบ ก็คือแบบเหมือนเราไปเป็นภาระเพื่อนอะ แล้วคือผมชอบเล่นโปรเซิร์ฟเวอร์ด้วยมันหาตังค์ง่าย เคยโปรเซิร์ฟเวอร์นะ คือมันจะมีสูตรการชุบแบบหนึ่งด้วยซึ่งเป็นสูตรการชุบที่แม่งโคตรไว ก็คือสูตรที่เขาจะให้เรากด ชุบพร้อมกัน กดไอ้อันนู้น กดฮิวพร้อมกันเนี่ย นี่มันจะชุบแบบอันนู้นเลย ชุบพร้อมกัน มันจะชุบไปด้วยทีนี้พอเราวางปุ๊บ นี่เรากดชุบหลาทีนี้แม่งลุกขึ้นมาเลย แล้วคือสูตรเนี้ยมันทำแค่ประมาณ 3-4 วิ แล้วคือคนส่วนใหญ่เขาเตรียมตัวกันไม่ค่อยทัน ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ซึ่งผมแนะนำนะว่าให้ใช้สูตรนี้ดีกว่าก็คือชุบไป จนอนุหลอดอันนั้นอะ ขึ้นประมาณ 50% ขึ้น 50 เพื่อนคุณวิ่งออกจากเขาเนี่ย มันจะเป็นการชุบที่ดีมาก เพราะอย่างต่ำคือเพื่อนยังมีเวลาเตรียมตัว แต่เมื่อกี้กูเห็นใครไปปุ๋ยแบบว่า เดี๋ยวนี้ กูปุ๋ยตาขี้มาเดี๋ยวนี้ กูไม่อยู่นานละ ไม่อยู่นาน เพราะมันไม่ใช่อันนี้โปรเซิร์ฟเวอร์ถ้าโปรเซิร์ฟเวอร์มันจะนู้น มันผมอยากอยู่นานๆเนี่ยไปในโปรเซิร์ฟเวอร์ เพราะคนตึงมันเยอะ แล้วกูเห็นอะไรแวบๆด้วยไอ้สัตว์เลย กูแม่งไม่อยากอยู่ชิบหายเลยไอ้สัตว์เลย เซิร์ฟที่แม่งมีแต่พวกกากๆมี เนี่ยสูตรการจุกแบบ3 วิ ไอ้เหี้ยนะพวกมึงจะมาทำวนกูพังพ้นเลย ผมว่านะผมไปโปรเซิร์ฟเวอร์ดีกว่า เดี๋ยวต้องโลกราฟิกก่อน Positing Evade ผมนั้นไม่รู้อยู่ไหนแล้ว โอเคโปรตีดีหมดแล้วก็ เขาจะไปหมด player next bot นะมันจะฟาร์มตังง่ายมากเลย เพราะคนที่เป็น player ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเล่นไม่ค่อยเป็นกัน ซึ่งผมเคยไปเล่นแล้ว คือผมเป็น next bot ทีเดียวแม่งคิวชนทีเดียวแม่งไปกันยกลำเลย แต่ผมก็งงนะทำไมเวลาเล่นเนี่ย player next bot ทำไม อันนู้น ความเร็วในการวิ่งของเรามันแค่35คือมันพอผู้เล่นที่เขาใส่ steel แต่ผู้เล่นที่มันใส่ steel มันวิ่งเร็วกว่าตัวเรื่องมันมี 0.1 ถ้าคุณไม่เชื่อเดี๋ยวผม ให้ดูเนี่ย เดี๋ยวแล้วก็ด่านมันระยะยาวไหม เพราะถ้าเกิดเป็นด่านเมสเมื่อไหร่ปุ๊บผมวิ่งหนีเลย <laughs> ผมไม่อยู่ละ แล้วอีกอย่างเหตุผลที่ผมไม่มาอัดคลิปในเกมนี้ก็คือ สเปคมันกินหนักเกิน มันกินจนเครื่องผมแทบจะไหม้อะ เนี่ยคือตอนนี้มาโหลด map อยู่นะเพราะผมไม่ได้เข้า map มานาน ในยาโนมันให้โหลดกราฟิกหนักหน่อยโอเคเรียบร้อย คือผมเลยแต่พวกแบบกราฟิกเบาๆเนี่ย เรามาโหลด texture ก่อน อย่ารีบอย่ารีบ ไว้มันดูลื่นๆหน่อยอะ โอเคตอนนี้รีบแล้ว หาที่สาหน่อย เนี่ยผมบอกแล้วเนี่ย แล้วเด็ดเลยคือแอนิเมชันเสียไม่โหลดด้วยประเด็น แต่ผมไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่านะ ก็ในทางนี้มันเป็นทางลงนะแต่ มันลงแล้วมันไม่มีอะไรมันเป็นทางตันเปล่าๆ ซึ่งคุณนะสามารถไปกวนตีนไอ้กิเมนชีได้ และนี่คืออันนี้ไอ้สวิต objective เนี่ยไปสับคันโยก ผมไม่ตั้งใจมาเจอนะ นี่จู่ๆมันตั้งไว้โง่ๆแบบนี้เลย อะไรวะ ดู quest มาแล้วผมจำไม่ค่อยได้ขี้ลืมผม เหมือนเป็นคนอัลไซเมอร์ โหแล้วเพื่อนมึงไปยืนที่โคตรโคตรเสียวเลย ส่วนลาวานี่มันหนักกว่าอันนู้น หนักกว่าเหยียบไอ้น้ำแข็งประมาณอันนู้น5 เท่าเนี่ย กูเกือบลงไป jump scare กับพวกมันอะ ไอ้สัตว์เลยกูตกใจหมดเลย ในทางลงที่ safety มากที่สุด โอเค เดินลงมาทางนี้ก็จะเสียวๆสุดหลังนิดนึงนะครับ มันค่อนข้างจะเสียวใช้ได้แต่ตรงนี้ เพราะนุนมันน่ากลัวมากเลย ถ้าสมมติคุณโดนเด็กบอทไล่หลังมาอยู่ก็คือคุณมีสิทธิ์จมลาวาได้ ส่วนถ้าถามว่าทำไมคลิปนี้ผมมาพูดมาก ก็คืออนุน ผมจะให้ตัวอย่างเหมือนยูทูบเบอร์ปกติบ้าง เพราะทุกวันนี้แม่งเหมือนกูเป็น introvert อะไอ้สัส กูแม่งพูดเต็มและคือ เสียงที่พวกมึงได้ยินอยู่อะคืออนุนไม่ใช่เสียงกูจริงๆนะ คือเสียงมันทุ้มหนักมาก แล้วคือแบบเสียงโคตรเทสดี คือไอ้ไมค์ของไอ้ Infinix เนี่ยมันพยายามตัดเสียงรบกวนผมทิ้ง ก็คือแบบโอ้โคตรอนาจใจ แต่เดี๋ยวพอผมม.1ปุ๊บเดี๋ยวพวกคุณก็จะได้ฟังคลิปสุดคุณภาพ แต่ตอนม.1คุณก็ต้องยอมแลกนิดนึงนะ ด้วยการที่รอผมลงคลิปช้าลง แต่ก็เรา จะลงคลิป ประมาณนี้แหละ เพราะนุน ผมไม่น่าลง แบบ อนนขนาดนั้นเนี่ยสเปซสปะขนาดนั้นเนี่ย เพราะผมก็เป็นคนที่แบบ ค่างานยับเรื่องแบบนี้ <laughs> จริงนะผมโคตรห่วงเรื่องแบบนี้จัดเลย คือเรื่องอะไรก็ช่างอ่ะ อันนี้ผมอยากมาอาบลาวาเล่นนะ ชีวิตแม่งสันติสุขเกิน เดี๋ยวรอในบอทเกิดก่อน ไม่อยู่กูเกิดมาปุ๊บแม่งเด็กบอทจำสแกนหน้ากูนะโอเค ไอ้ค่อยดีขึ้นมาแบบนิดนึง เดี๋ยวต้องรีบขึ้นก่อนดีกว่า โอเคเนี่ยทางขึ้น ตรงนี้ทางขึ้นตรงไหนแล้ววะ เดี๋ยวนี้ทางขึ้นโคตรซัสเลยไปเลยเนาะตรงนี้ ผมก็ยังสงสัยมาจนถึงทุกวันนี้ว่าไอ้คนส่วนใหญ่มันขึ้นตรงนี้กันได้ไงวะ คือไม่ต้องใส่เงินมีแน่นอน ว่านู้น คือผมเคยลอยถึงแบบประมาณตรงนี้นะแต่ผมชนกับไอ้นี่ไง แล้วแอนิเมชันกูไม่มีเหี้ยอะไรเลยวะ เมื่อกี้กูไปยีโร่บายยังไงวะ อ๋อ ข้อเสียของการที่คุณนะไม่เปิด jump scare เลยก็คือนู้น ข้อเสียหลักๆเลยก็คือนู้นคุณจะไม่รู้แน่นอนเลยว่า Nextbot มาตอนไหนนี่ เพราะนู้น มันจะไม่มีอะไรแจ้งเตือนคุณเลยนอกจากว่าคุณพกเรดาร์มา ซึ่งผมก็แนะนำให้เปิดนะแต่ผม hardcore มากพอ เย่ขึ้นตรงนี้แหละเย่เย่ ขึ้นหน่อย ผมก็ไม่ปิดเสียงเพลงเอาไว้นะ แล้วผมปิดเสียงเต้นเอาไว้ เบื่อ เสียงบอดเยี่ยอะไรวะ เดี๋ยวเอาบังเกอร์มาก่อน มีปะ มีอยู่32กว่าชิ้น คุณเชื่อหรือไม่ว่านนไอเทมอันไหนของผมเยอะสุดผมจะบอกให้นะโคล่า แม่งโคตรเยอะซื้อไว้ดองประมาณ100กว่าชิ้นเนี่ย ซึ่งถ้าขายไปก็ 6,000 กว่าคิดง่ายๆ เสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงแรไม้เหรอ ไม่ใช่แรไม้ดิเซนเซอร์ กว่าแอนิเมชันมันจะโหลครบ มันคิดว่ามันเป็น Skibidi World 2.0 หรือไงวะ ที่แบบ แม่งต้องโหลดกราฟิกหนักอะ คือ ผมมีเรื่องจะมาบอกนิดนึงด้วยว่า คลิปวิดีโอที่พวกคุณได้ดูกับทั้งหมดนะมันเป็นคลิป ตั้งแต่คลิปที่ผมเริ่มแบบ ทำปกอะ คลิปนั้นอะหลังจากคลิปนั้นเนี่ยทุกคลิปอะจะเป็น 1080p 30 เฟรมนี่ ซึ่งน่าถามว่าทำไมไม่เอา60 เฟรมแล้วคือผมมีเหตุผลง่ายๆมากก็คืออนุกูขี้เกียจรอโหลด เหตุผลที่ไม่ปรับ 4K ก็เหตุผลเดียวกันครับ เพราะนั้นคลิปเรามัน16 นาทีกันแทบทุกคลิปเนี่ย แล้วมึงลองมานึกสภาพ กูต้องมานั่ง ในคลิปวันนี้มันเป็นแบบปันเมกะไบต์ไง มันล่อกันเป็นจิกเนี่ยไอ้เรื่องจิกอะผมไม่มีปัญหา ROM เบิร์น ROM ผมมันแบบ มันไม่ใช้อะไรอยู่แล้ว แต่คือแบบเวลาชีวิตกูอะประเด็น ที่แบบกูแทบจะไม่มีเหลือเหี้ยอะไรแบบ แล้วทุกคนอยากดู Ultimate Time Sandbox หรือไม่ ผมอาจจะทำนะตอนม.1 อะ ป.นู้น ถ้าเกิดขนาดโทรศัพท์เครื่องเนี้ยมันเล่นธรรมดา มันยังไปแทบไม่รอด คุณไม่ต้องนึกสภาพเลยตอนอัดคลิปอะ ว่าคลิปมันจะเหลือกี่เฟรม แป๊บนึงนะรอโหลด texture ก่อน คือถ้าเล่นแบบไหนบ่อยๆอะมันจะไม่โหลดแบบนี้นะ มันจะฟูบมาเลย เหมือนแบบกันไฟอารีนาอะไรพวกนี้ ซึ่งช่วงนี้ผมติดกัน ไม่